ตอนนี้ผมกำลังเข้าที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับก็เอารถมาเช็ค ระยะพันโลแรกมาเที่ยวหน่อยครับโอ้ดอกกำลังสวยครับทุกคนดอกอะไรไม่รู้ผมไม่ถนัดเลยดอกไม้เนี่ย คนก็มาเที่ยวชมกันเยอะครับลานจอดรถไม่รู้เขาให้เข้าไปถึงไหนเนาะ นี่สวยครับสวยดอกไม้นะ ดอกไม้สวยจังเลย นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว ต้องระวังเขานะครับเพราะว่าเขาไม่คุ้นชินพื้นที่เราต้องหลบเอา เหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเรา งึกงักงักเขาก็หลบให้เราเนาะ เราก็ต้องหลบให้เขาเนาะ สิงห์ปาร์คนี่เคยเป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์ เรื่องฟ้าสีทองนะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณปีสองเก้าสามศูนย์ เขามาถ่ายทำที่นี่ครับพระเอกยุรนันท์ภมรมนตรีกับนางเอกพิมมาชาวัฒนพานิชก็ใช้พื้นที่ของ location ของในนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีบางส่วนที่ถ่ายก็ถ่ายในจังหวัดเชียงรายนี่แหละ เป็นหนังที่ คลาสสิกโรแมนติกคลาสสิกก็ว่าได้เนาะมีหมาด้วยชื่อเจ้าสีทองผมชอบมากหนังเรื่องนี้ใครสนใจก็ไปค้นหาดูได้ใน YouTube น่าจะมีคนลงไว้อยู่นะเรื่องฟ้าสีทองครับยุรนันท์กับมาชาแสดงเป็นพระเอกนางเอก ผมว่าสนุกดีนะแล้วก็มีลิขิตเอกมงคลเป็นตัวร้ายครับ ชาเขาตัดใบไปเนาะสวยไปอีกแบบครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์กีฬาและสันทนาการเขาเรียกอะไร zipline โรยตัวชาครับชา จะเป็น ทะเลสาบเล็กๆเขาเรียกอะไร บ้านผมเรียกหนอง <laughs> นี่เขาเรียกหรูๆนะครับทะเลสาบ นี่จะเป็นลานกิจกรรมที่เขาจัดงานอะไรต่างๆเนาะ จะมีเทศกาลบอลลูนมีเทศกาลโอ้เยอะแยะครับนี่นี่มีป้ายเนี่ย นี่เขาไม่ให้รถเข้านะ เราต้องเข้าตรงนี้ครับ ยินดีต้อนรับสามสิบเอ็ดเอ่อคืนสามสิบและสามสิบเอ็ดธันวาคมชมพลุฟรีครับลานแอร์เพลนสิงห์มาดูพลุได้ครับผม มาดูพลุได้ฟรีครับฟรีงานนี้เขาให้ดูฟรี พาเพื่อนๆมาดูว่า สิงห์ปาร์คเขาทำอะไรกันบ้างน่าเที่ยวไหมช่วงสิ้นปีนะฮะมีลานเบียร์มีอะไรครับ อืม เดี๋ยวจอดถ่ายรูปหน่อยเนาะ ขอจอดถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งไหนๆก็มาแล้ว ใครชอบแนว adventure ก็มาครับเขามี safety อย่างดีครับผมเป็นจุดนี้เป็นนู่นครับ มีเส้นอยู่ ที่เที่ยวเยอะครับข้างใน ผมชอบมางานวิ่งอ่ะมันวิ่งกับธรรมชาติแบบสวย เออรถมาไวครับ ชาเริ่มเขียวแล้ว ร้านอาหารภูพิรม นี่ก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกันครับชมวิวไร่ชา นี่ผมจะไม่จอดนะวนวนวนไป วนไปให้ดูครับ ชาไทยก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะ นี่ก็เป็นหญ้าเทียมก็เขาปลูกให้เล่น จะวนออกครับ ชาไทย สององศา กลางวันนี่ตอนนี้ก็ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดองศาครับอากาศกำลังดีเลย เข้าได้เนาะเขาไม่ห้ามเนาะคือเราตีมือครับตีมือตีมือเข้าไปเดี๋ยวอย่างเก่งก็โดนไล่ออกมาครับไม่เป็นไร ครับชมวิวชมวิวโอ้อันนี้ต้นอะไรวะช่วงปลายฝนต้นหนาวว่ามันจะ สวยครับ เพราะว่ามันส่วนมากก็จะเป็นพืชพันธุ์หญ้าเนาะอะไรพวกนี้หน้าปั่นจักรยานหน้าวิ่งครับเข้าไปข้างในนี่ก็จะเป็นบ้านชาวเขาเนาะ เขาน่าจะห้ามเข้าออกทางซ้ายนี่ ความเขียว มีความเขียวครับมีความเขียว นี่สวนสวยงาม ต้องรอพระอาทิตย์ลงอีกนิดนึงถ่ายรูปสวยนะ อันนี้มันแสงมันย้อนมันจ้ายังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนี่เป็นแลนด์มาร์คอีกที่นึงที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับทุกคน สิงห์ยกขาขวา นี่เป็นจุดพักรถมีร้านอาหารกาแฟเพียบครับขนมอร่อย เมื่อก่อนลูกเล็กๆผมก็พามาบ่อยครับตอนนี้ทุกวันนี้ลูกมันโตแล้วมันไม่มาหรอก